รู้หอมอ ศิลปะไม่ใช่แค่การวาดภาพ แต่คือการเข้าใจอารมณ์ ความคิด และโลกทั้งใบ กับครูคลา เราจะพาเธอติวข้อสอบศิลปศึกษา ระดับมัธยมศึกษาตอนปลายอย่างเข้าใจ ง่าย สนุก และตรงจุด ไม่ต้องท่อง ไม่ต้องจำลอยๆ เรียนเมื่อไหร่ก็ได้ ที่ไหนก็ได้ แค่มีใจและอินเทอร์เน็ต ติดตามครูคลาแล้วไปสอบให้ปัง พร้อมกัน
จากที่เราได้เรียนในรายวิชาศิลปศึกษาไปแล้วนั้น เดี๋ยวเรามาทำแบบทดสอบเพื่อวัดความรู้กันนะคะ ข้อที่ 1 ผลงานศิลปะในข้อใดอยู่ในสาขาทัศนศิลป์ทั้งหมดก การละครภาพพิมพ์ภาพถ่ายขอ ภาพพิมพ์นาฏศิลป์ จิตรกรรมคอ ภาพถ่ายสื่อประสมวรรณกรรมง จิตรกรรมประติมากรรมสถาปัตยกรรม นักศึกษาคิดว่าข้อไหนคะ เรามาดูเฉลยกันนะคะว่านักศึกษาตอบถูกไหม เฉลย งอคำอธิบาย ทัศนศิลป์คือศิลปะที่มองเห็นได้ด้วยตา เช่น จิตรกรรม ประติมากรรม และสถาปัตยกรรม ตอบถูกไหมคะ มาทำข้อที่ 2 กันเลยค่ะ 2. จิตรกรรมยุคก่อนประวัติศาสตร์เป็นการบันทึก เรื่องราวเกี่ยวกับเรื่องใดก การเกิดแก่เจ็บตายขอ เรื่องราวชีวิตและคติความเชื่อคอ ความกตัญญูและการสำนึกบาปงอ ความอุดมสมบูรณ์และชีวิตหลังความตาย นักศึกษาคิดว่าข้อไหนคะ เรามาดูเฉลยกันนะคะ ข้อนี้เฉลย ขอไข่ที่ตอบข้อนี้เพราะจิตรกรรมยุคก่อนประวัติศาสตร์สะท้อนเรื่องราวชีวิต ความเชื่อการล่าสัตว์พิธีกรรมหรือคติที่มีต่อสิ่งเหนือธรรมชาติ ข้อที่ 3 ในงานทัศนศิลป์ เงา หมายถึงอะไรกอ น้ำหนักเข้มขอ พื้นผิวที่มีสีคล้ำคอ บริเวณตรงข้ามกับแสงงอ องค์ประกอบที่เล็กที่สุดของภาพ จิตรกรรม นักศึกษาคิดว่าข้อไหนคะ งั้นเรามาดูเฉลยกันนะคะ ข้อนี้เฉลย กอไก่ที่ตอบข้อนี้เพราะเส้นโค้งในงานศิลปะมักสื่อถึงความอ่อนโยน ความนุ่มนวล ความเป็นธรรมชาติ หรือความเคลื่อนไหวที่ไม่รุนแรง เช่นเส้นโค้งของคลื่นหรือลำต้นไม้ ข้อที่ 5 เส้น ในงานศิลปะมีความหมายใดกอ สัญลักษณ์ของการเขียนเท่านั้น ขอ เส้นที่เกิดจากการเคลื่อนที่ของจุดคอ เส้นของถนนงอ เส้นของชีวิต นักศึกษาตอบข้อไหนคะ เรามาดูเฉลยกันค่ะ ข้อนี้เฉลย กอไก่อธิบาย เส้นโค้งในงานศิลปะมักสื่อถึงความอ่อนโยน ความนุ่มนวล ความเป็นธรรมชาติ หรือความเคลื่อนไหวที่ไม่รุนแรง เช่นเส้นโค้งของคลื่นหรือลำต้นไม้ ข้อที่ 5 เส้น ในงานศิลปะมีความหมายใดกอ สัญลักษณ์ของการเขียนเท่านั้น ขอ เส้นที่เกิดจากการเคลื่อนที่ของจุดคอ เส้นของถนนงอ เส้นของชีวิต นักศึกษาคิดว่าข้อไหนคะ งั้นเรามาดูเฉลยกันว่าตอบถูกไหม ข้อนี้เฉลยขอไข่ที่ตอบข้อนี้เพราะในงานศิลปะ เส้น หมายถึง องค์ประกอบพื้นฐานที่เกิดจากการเคลื่อนที่ของจุดหนึ่งไปยังอีกจุดหนึ่ง ทำให้เกิดรูปร่างทิศทางและน้ำหนักในภาพเส้นมีหลายลักษณะ เช่น เส้นตรงเส้นโค้งเส้นขาดหรือเส้นต่อเนื่องซึ่งมีผลต่อความรู้สึกและอารมณ์ในงานศิลป์ ข้อ 6 สีหลักในแม่สีมีอะไรบ้างก แดงเหลืองเขียวขอ แดงเหลืองน้ำเงินคอ เขียวม่วงส้มงอ ดำขาวเทา ข้อนี้นักศึกษาตอบข้อไหนคะ เรามาดูเฉลยกันค่ะ ข้อนี้ตอบขอไข่แม่สีคือสีพื้นฐานที่ไม่สามารถผสมจากสีอื่นได้ ได้แก่แดงเหลืองและน้ำเงินซึ่งเป็นแม่สีในระบบสีแบบดั้งเดิมที่ใช้ในงานศิลปะทั่วไป การผสมแม่สีจะทำให้เกิดสีทุติยภูมิ เช่นเขียวม่วงและส้ม ข้อ 7 ประติมากรรมคืออะไรก งานที่ใช้สีเท่านั้นขอ งานศิลปะที่มีมิติคอ งานตัดกระดาษงอ งานเขียนบทละคร นักศึกษาตอบข้อไหนคะ เรามาดูเฉลยกันค่ะ ข้อนี้เฉลยขอไข่เพราะประติมากรรมคือศิลปะที่สร้างขึ้นให้มีรูปทรงและมิติ โดยใช้วัสดุต่างๆ เช่น ดินปูนไม้หินหรือโลหะเพื่อให้สามารถมองเห็นจากหลายมุมมอง มีความลึกหนาหรือสูงต่ำจึงเรียกว่าเป็นศิลปะที่มีมิติ 8. เส้น ในงานศิลปะมีความหมายใดก สัญลักษณ์ของการเขียนเท่านั้นขอ เส้นที่เกิดจากการเคลื่อนที่ของจุดคอ เส้นของถนนงอ เส้นของชีวิต นักศึกษาตอบข้อไหนคะ งั้นเรามาดูเฉลยกันค่ะ ข้อนี้เฉลยขอไข่เพราะในงานศิลปะ เส้น หมายถึงองค์ประกอบพื้นฐานที่เกิดจากการเคลื่อนที่ของจุดหนึ่งไปยังอีกจุดหนึ่ง ทำให้เกิดรูปร่างทิศทางและน้ำหนักในภาพเส้นมีหลายลักษณะ เช่น เส้นตรงเส้นโค้งเส้นขาดหรือเส้นต่อเนื่องซึ่งมีผลต่อความรู้สึกและอารมณ์ในงานศิลป์ ข้อที่ 9 วัสดุที่นิยมใช้ในงานประติมากรรมก ปูนปลาสเตอร์ขอ ผ้าไหมคอ ดินสองอ กระดาษ นักศึกษาตอบข้อไหนคะ งั้นมาดูเฉลยกันค่ะ ข้อนี้เฉลยกอไก่เพราะปูนปลาสเตอร์เป็นวัสดุที่นิยมใช้ในงานประติมากรรม เนื่องจากสามารถขึ้นรูปได้ง่าย แห้งเร็วและเก็บรายละเอียดได้ดี เหมาะสำหรับการทำต้นแบบหรือชิ้นงานที่ต้องการความประณีต ส่วนวัสดุอื่นเช่นผ้าไหม ดินสอและกระดาษมักใช้ในงานศิลปะประเภทอื่น เช่นงานทัศนศิลป์หรืองานประดิษฐ์ ข้อที่ 10 ลักษณะเด่นของศิลปะไทยโบราณคืออะไรก สมจริงตามธรรมชาติขอ แสดงอารมณ์อย่างเปิดเผยคอ แสดงความเป็นไทยมีลวดลายละเอียดงอ ใช้เทคนิคแบบตะวันตก ข้อนี้เฉลยคอควาย เพราะศิลปะไทยโบราณมีลักษณะเฉพาะที่แสดงถึงความเป็นไทยอย่างชัดเจน เช่น การใช้ลวดลายประณีตงดงาม เน้นความประดิษฐ์การจัดองค์ประกอบอย่างสมดุลและแฝงไว้ด้วยความเชื่อทางศาสนาและจิตวิญญาณไทย ไม่เน้นความสมจริงแบบธรรมชาติหรือลักษณะแบบตะวันตก
อย่าลืมกดติดตามครูคลาเพื่อไม่พลาดทุกเทคนิคติวศิลป์ อยากสอบผ่านง่ายๆ ศิลปศึกษาไม่ใช่เรื่องยากอีกต่อไป แล้วเจอกันในคลิปถัดไปนะคะ